สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
เคยรู้สึกไม่ชอบหน้าโกรธหรือว่ารำคาญใจใครบางคนเป็นพิเศษไหมคะ ทั้งๆที่แบบเราอาจจะยังไม่รู้จักเขาดีด้วยซ้ำแต่อยู่ๆก็รู้สึกว่าคนนี้น่าหงุดหงิดจังเลย หรือเห็นคนนั้นแล้วแบบอิจฉาขึ้นมาเฉยเลย ความรู้สึกแรงๆที่มันเกิดขึ้นมา เอ่อมันมาจากไหนกันแน่คะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับ และก็ตรงกับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้พอดีเลย คือคำตอบเนี่ย มันซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่ลึกมาก ๆ ของจิตใจเรา ในสิ่งที่นักจิตวิทยาอย่างคาร์ลยุงเขาเรียกว่า เงาหรือ shadow ครับ
Shadow
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องผีสางหรือเรื่องลี้ลับอะไรเลยนะ แต่มันคือส่วนหนึ่งในตัวเราทุกคนเลย เป็นด้านที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีอยู่
นึกออกเลยค่ะ ดิฉันเคยเจอคำอธิบายของโค้ชคนหนึ่งชื่อโอลี่แอนเดอร์สัน เขาอธิบายได้เห็นภาพมากเลย เขาบอกว่าเงาของคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งในแง่บวกและลบ ที่คุณปฏิเสธเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากที่คุณลืมไปแล้วว่ากำลังสวมมันอยู่ โอ้โห ฟังแล้วเหมือนเราทุกคนกำลังสวมหน้ากากโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือทุกแง่มุมที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆว่า ไม่ดี ไม่ควรทำหรือน่าอาย เราเลยผลักมันเข้าไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินของจิตใจ และการเจาะลึกของเราในวันนี้ก็คือการลองเอากุญแจไปไขห้องใต้ดินบานนั้นดู ไม่ใช่เพื่อจะเข้าไปซ่อมแซมอะไรที่พังนะครับ
แต่เพื่อไปทำความรู้จัก
ครับ เพื่อไปทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าที่เราลืมไปแล้ว เพื่อที่จะกลับมาเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย เจ้าเงาที่ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ ทำไมเราถึงต้องมีส่วนที่ต้องซ่อนเอาไว้ด้วยล่ะคะ
มันเริ่มตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเลยครับ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับบุคลิกภาพที่ครบถ้วน แต่พอเราโตขึ้น สังคม พ่อแม่ โรงเรียน ก็จะเริ่มสอนเรา
อ๋อ
ครับ ว่าพฤติกรรมแบบไหนเป็นที่ยอมรับ แบบไหนไม่เป็นที่ยอมรับ อย่าเห็นแก่ตัวนะ อย่าขี้เกียจซี่ อย่าส่งเสียงดัง อะไรพวกนี้
ค่ะ
คำสอนเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เราเริ่มแบ่งแยกคุณลักษณะต่างๆ ของตัวเอง ส่วนที่ดีที่น่ารักที่สังคมชื่นชม เราก็เก็บไว้เป็นตัวตนที่เราแสดงออก หรือที่เรียกว่า self identity ส่วนคุณลักษณะที่เราถูกสอนว่าไม่ดี อย่างความก้าวร้าว ความขี้อิจฉา หรือแม้กระทั่งความอ่อนแอ เราก็ผลักมาลงไปในเงา เพราะเราไม่อยากถูกปฏิเสธ
หมายความว่าเงาก็คือโกดังเก็บของที่เราไม่ต้องการ แต่ของพวกนั้นก็ยังเป็นของเราอยู่ แล้วถ้าเราปล่อยมันทิ้งไว้ในโกดังไม่ไปยุ่งกับมัน มันจะส่งผลอะไรกับชีวิตเราบ้างคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเงาของเรากำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง
สัญญาณมันชัดเจนกว่าที่เราคิดนะครับ เคยรู้สึกไหมว่าทำไมชีวิตมันติดขัด วนอยู่ในลูปเดิมๆ
เคยค่ะ
นั่นแหละครับ อาจเป็นฝีมือของเงายกตัวอย่างเช่น ความรู้สึกกระสับกระส่าย ไม่เคยพอใจกับอะไรเลย ได้นั่นก็แล้ว ได้นี่ก็แล้ว แต่ข้างในมันยังหวงหวง
อืม
หรือพฤติกรรมที่ชอบทำลายความสำเร็จของตัวเองที่เรียกว่า self sabotage พอจะไปได้ดีทีไรก็ต้องมีเรื่องให้ทุกอย่างพังลงมาทุกที
จริงด้วยค่ะ
บางคนก็ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลย หรือโหยหาการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลา ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนเสียงตะโกนจากเงาที่พยายามจะบอกเราว่า เฮ้ ฉันอยู่นี่นะ หันมามองกันหน่อย
พอพูดแบบนี้แล้ว นึกถึงคำว่าปมหรือ complex ในทางจิตวิทยาเลยค่ะ มันเกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเงาของเรานี่เป็นบ่อเกิดของปมด้อยหรือปมอื่น ๆ ในใจเรา
เชื่อมโยงกันโดยตรงเลยครับ ปมก็คือกลุ่มก้อนพลังงานทางอารมณ์ที่แตกออกมาจากจิตสำนึกของเรา ซึ่งมักจะเกิดจากประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนใจ และเงานี่แหละครับ คือปมที่ใหญ่และทรงพลังสุดๆเลย เมื่อปมนี้มันเข้ามาครอบงำจิตสำนึกของเรา สภาวะนั้นแหละที่เรียกว่าอาการทางประสาทหรือ neurosis
Neurosis
ครับ มันคือการที่เราถูกขังอยู่ในเรื่องเล่าเดิมๆของตัวเอง เช่น คนที่มีปมเรื่องความไม่คู่ควรที่เกิดจากการถูกปฏิเสธในวัยเด็ก เงาเนี่ยแหละก็จะคอยกระซิบข้างหูตลอดเวลาว่า เธอไม่ดีพอหรอก ไม่มีใครรักเธอจริงหรอก
แล้วก็เลยทำให้ไม่กล้าเปิดใจรับความสัมพันธ์ดีๆ เข้ามาในชีวิต
ถูกต้องครับ
แสดงว่าปมพวกนี้มันไม่ได้อยู่เฉยๆในใจเราใช่ไหมคะ มันต้องหาทางแสดงตัวออกมา แล้ววิธีที่มันแสดงตัวออกมาบ่อยที่สุดที่บางทีก็ทำให้เราไปมีปัญหากับคนอื่น คืออะไรคะ
นั่นคือกลไกป้องกันตัวทางจิตที่ทรงพลังและแนบเนียนมากที่เรียกว่าการฉายภาพหรือ projection ครับ
Projection
ใช่ครับ หลักการของมันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากคือ สิ่งใดก็ตามที่เราปฏิเสธในตัวเอง เรามักจะมองเห็นมันอย่างชัดเจน และขยายใหญ่ขึ้นในตัวผู้อื่น
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ ฟังดูน่าสนใจมาก หมายความว่าที่เราหงุดหงิดกับคนอื่นมากๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เป็นเรื่องของเราเองเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าในที่ทำงานมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาขี้โอ่มากมากพูดจาอวดตัวเองตลอดเวลา จนคุณรู้สึกรำคาญใจทุกครั้งที่เขาอ้าปากพูด
ค่ะ นึกภาพออก
คำถามที่น่าสนใจคือทำไมคุณถึงรู้สึกรุนแรงกับพฤติกรรมนี้เป็นพิเศษ ในขณะที่คนอื่นอาจจะแค่รู้สึกเฉยๆ
อืม
ความเป็นไปได้สูงคือ ลึกๆแล้ว คุณอาจจะซ่อนความต้องการเป็นที่ยอมรับ หรือความทะเยอทะยานของตัวเองไว้ในเงา อาจเพราะเคยถูกสอนว่าการโอ้อวดเป็นสิ่งไม่ดี การถ่อมตัวต่างหากคือคุณธรรม พอคุณเห็นคนอื่นแสดงคุณสมบัติที่คุณกดทับไว้ออกมาอย่างอิสระ มันจึงไปสะกิดปมของคุณอย่างจัง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าคนคนนั้นกลายเป็นจอโปรเจคเตอร์ ให้เราฉายหนังเรื่องที่เราไม่อยากดูเกี่ยวกับตัวเองออกไป ดิฉันเคยได้ยินหลักการหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้ามีอะไรในตัวคนอื่นที่รบกวนใจเรามากๆ มันอาจจะเป็นกระจกสะท้อนสิ่งที่เราไม่ยอมรับในตัวเอง แนวคิดนี้เองสินะคะที่ทำงานอยู่
ใช่เลยครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเรา ต่อข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ ของคนอื่น ถึงรุนแรงเกินกว่าสถานการณ์จริง
จริงค่ะ
บางทีเพื่อนแค่ทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อย แต่เรากลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นั่นอาจเป็นการทำงานของ projection ที่น่าทึ่งคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหันกลับมายอมรับส่วนนั้นในตัวเองได้ เช่น ยอมรับว่า ใช่ ฉันเองก็อยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวฉันเหมือนกัน ความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเวลาเห็นพฤติกรรมนั้นในคนอื่น จะลดลงไปเองเลยครับ
อัตโนมัติเลยเหรอคะ
ครับ เราจะเริ่มมองเขาอย่างที่เขาเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ผ่านฟิลเตอร์ของเงาในใจเรา
ฟังดูแล้วเงาเหมือนเป็นตัวร้ายในเรื่องเลยนะคะ แต่มันมีแค่นี้จริงๆหรอคะ มันมีด้านดีบ้างไหม หรือว่ามันคือด้านมืดที่เราต้องคอยควบคุมไว้ตลอดเวลา
นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก และคนมักเข้าใจผิดกันครับ เรามักจะเชื่อมโยงคำว่าเงากับด้านมืดเสมอ แต่จริง ๆ แล้วเงาเป็นที่เก็บศักยภาพที่ยังไม่ถูกค้นพบของเราไว้ด้วยครับ มันคือเงาทองคำหรือ Golden Shadow
เงาทองคำหมายถึงอะไรคะ
ลองนึกถึงคนที่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะ แต่เติบโตมาในครอบครัวที่เชื่อว่าศิลปินเป็นอาชีพไส้แห้ง เขาก็อาจจะกดทับความเป็นศิลปินของตัวเองลงไปในเงา
อ๋อ
หรือคนที่จริง ๆ แล้วเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ แต่กลัวการถูกวิจารณ์ ก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้ตามที่เงียบ ๆ เสมอมา คุณสมบัติเหล่านี้คือทองคำที่ถูกฝังดินไว้ครับ นอกจากนี้แม้แต่คุณสมบัติที่ดูเหมือนจะลบ ก็ยังมีด้านที่เป็นประโยชน์นะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ความก้าวร้าวหรือ aggression ครับ
ความก้าวร้าวเนี่ยนะคะ จะมีประโยชน์
มีแน่นอนครับ ในระดับที่ดีต่อสุขภาพจิต ความก้าวร้าวคือพลังชีวิต คือแรงผลักดันที่ทำให้เรากล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่
ทำให้เรามีขอบเขตที่ชัดเจน
ถูกต้องครับ เป็นพลังที่ทำให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายและลุกขึ้นสู้ คนที่กดความก้าวร้าวของตัวเองไว้ทั้งหมด มักจะกลายเป็นคนที่ยอมคนอื่นไปซะทุกเรื่อง ไม่กล้าแสดงความต้องการของตัวเอง และสุดท้ายก็จะรู้สึกขุ่นเคืองใจอยู่ลึก
ดิฉันไปเจอแนวคิดหนึ่งที่ค่อนข้างสุดโต่ง มาจากศิษย์เอกของยุงที่ชื่อเอริกนอยแมน เขาบอกว่าบางทีเราต้องทำอะไรที่ขัดต่อศีลธรรมของสังคม เพื่อจะกลับมาสมบูรณ์ ฟังดูอันตรายนะคะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
ๆ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่เขาไม่ได้หมายถึงการไปทำผิดกฎหมายหรือทำร้ายใครนะ
ค่ะ
แต่หมายถึงการปลดแอกตัวเองออกจากกรอบความคิดที่บกพร่องของสังคม หรือครอบครัว บางครั้งเด็กดีที่เราถูกสอนให้เป็น อาจจะเป็นคุกที่ขังศักยภาพที่แท้จริงของเราไว้
อืม
การทำสิ่งที่ขัดในที่นี้ อาจหมายถึงการที่ลูกชายตัดสินใจลาออกจากงานราชการที่มั่นคง เพื่อไปทำตามความฝันในการเป็นนักดนตรี ซึ่งอาจจะขัดต่อค่านิยมของครอบครัวอย่างรุนแรง แต่นั่นคือการกระทำที่จำเป็นเพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนในเงาของเขาอีกครั้ง ซึ่งสิ่งนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับพลังสร้างสรรค์เลยครับ
เชื่อมโยงกับพลังสร้างสรรค์ยังไงคะ
การทำงานสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การเขียน การปั้น หรือการเล่นดนตรี มันเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เงาได้ออกมาพูดคุยกับเรา แรงผลักดันที่จะสร้างสรรค์อะไรสักอย่าง มักจะเป็นเสียงเรียกจากเงาในใจ
ที่บอกให้เราปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกปิดกั้น
ใช่ครับ หรือยอมรับตัวตนในด้านที่เราเคยปฏิเสธออกมาผ่านผลงานศิลปะ
โอเคค่ะ พอจะเข้าใจแล้วว่าเงาคืออะไร แล้วก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะทำงานกับมันยังไงคะคำว่า shadow work นี่มันคือการทำอะไรกันแน่ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โตจัง
จริง ๆ แล้วมันเป็นกระบวนการที่ทำได้ในชีวิตประจำวันเลยครับ หัวใจสำคัญของมันคือการเปลี่ยนทัศนคติ ไม่ใช่การซ่อมแซมตัวเอง เพราะเราไม่ได้แตกสลาย
แต่เป็น
เป็นการระลึกถึงและต้อนรับส่วนที่เคยพลัดพราก ให้กลับคืนสู่บ้านในใจเราอีกครั้ง เริ่มต้นด้วยการเป็นนักสังเกตการชีวิตของตัวเองอย่างไม่ตัดสิน
มีเทคนิคที่เป็นรูปธรรมแนะนำไหมคะสำหรับคนฟังที่อยากจะลองเริ่มต้นดู
มีหลายวิธีเลยครับ วิธีที่คลาสสิกและทรงพลังที่สุดคือการเขียนบันทึกหรือ journaling
journaling
ครับ แต่ไม่ใช่การเขียนไดอารี่ทั่วไปนะ มันคือการเขียนทุกอย่างที่ผุดขึ้นมาในใจอย่างอิสระ โดยเฉพาะความรู้สึกที่เราไม่ชอบ เช่น ความอิจฉา ความโกรธ ความกลัว โดยไม่ต้องเซ็นเซอร์ หรือตัดสินตัวเองเลย
อืม
อาจจะลองเริ่มจากคำถามนำง่ายๆก็ได้นะครับ เช่น วันนี้ฉันหงุดหงิดใครเป็นพิเศษ เพราะอะไร แล้วเขียนไปเรื่อยๆ บางทีคำตอบที่แท้จริงอาจจะโผล่ออกมาในหน้าที่ สาม หรือ สี่ ก็ได้
ทำให้นึกถึงคำพูดของ Fox Mulder ในเรื่อง X-Files เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเคยดูหรือเปล่า เขาบอกว่าความฝันคือคำตอบของคำถามที่เรายังไม่รู้วิธีที่จะถาม ซึ่งมันก็คงจะเชื่อมโยงกับอีกเทคนิคหนึ่งคือการวิเคราะห์ความฝันหรือ Dream Analysis ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ยุงเชื่อว่าความฝันคือภาษาของจิตใต้สำนึก การจดบันทึกความฝันทันทีที่ตื่นนอน แล้วลองสังเกตดูสัญลักษณ์หรือธีมที่เกิดขึ้นซ้ำๆ มันจะเป็นเหมือนจดหมายจากเงาที่ส่งมาถึงเราโดยตรง สัตว์ประหลาดที่ไล่ล่าเราในฝัน อาจจะเป็นตัวแทนของพลังหรือความรู้สึกบางอย่างในตัวเรา ที่เรากำลังวิ่งหนีมันอยู่ในชีวิตจริง
ยังมีเทคนิคอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะแปลกใหม่หน่อย
มีอีกหลายวิธีที่น่าสนใจครับ อย่างเช่น การทำงานกับกระจก หรือ mirror work คือการสบตากับตัวเองในกระจกจริง ๆ แล้วลองพูดคุยกับตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่เห็น
ค่ะ
อีกเทคนิคที่สำคัญคือการปลดปล่อยอารมณ์ หรือ emotional release ในพื้นที่ปลอดภัย อารมณ์ในภาษาอังกฤษคือ emotion ซึ่งก็คือ energy in motion หรือพลังงานที่ต้องเคลื่อนไหว
พลังงานที่ต้องเคลื่อนไหว
ครับ บางครั้งเราก็แค่ต้องการพื้นที่ที่จะร้องไห้ ตะโกนใส่หมอน หรือเต้นบ้าๆบอๆในห้องคนเดียว เพื่อให้พลังงานที่ติดค้างมันได้ไหลออกไป
ดิฉันเจอเทคนิคที่คาดไม่ถึงในข้อมูลที่เรามีด้วยค่ะ อย่างเช่นการเรียนรู้จากสถานที่ที่ไม่เคยไป เขาอธิบายว่าให้ลองวิเคราะห์พลังงานของเมืองหรือสถานที่ที่ดึงดูดเราเป็นพิเศษ อย่างพลังงานที่คึกคักวุ่นวายแบบผู้ชายหรือแยงของนิวยอร์กอาจจะสะท้อนว่าเงาของเรากำลังโหยหาความกล้าแสดงออก
อืม
ในขณะที่พลังงานที่สงบนิ่งแบบผู้หญิง หรือยินของชายหาดที่ฮาวาย อาจจะบอกว่าเราต้องการการพักผ่อนและการดูแลตัวเองมากขึ้น เป็นแนวคิดที่น่าสนใจดีนะคะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากครับ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างความทรงจำที่ผุดขึ้นมาแบบสุ่มในระหว่างวัน เวลาที่เรากำลังล้างจานอยู่แล้วจู่ๆก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนป .สี่ ขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกใบ้ถึงเรื่องที่ยังค้างคาหรือ unfinished business
ที่ต้องการให้เรากลับไปมอง
ใช่ครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำคือ เป้าหมายไม่ใช่การหมกมุ่นอยู่กับการขุดคุ้ยอดีตจนไม่เป็นอันทำอะไรนะ แต่คือการใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อทำความเข้าใจตัวเอง และใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติและเต็มที่มากขึ้น
การทำทั้งหมดนี้ ทั้งการเขียน การวิเคราะห์ความฝัน เป้าหมายสุดท้ายคืออะไรคะ คือการกำจัดเงาให้หมดไปเหรอคะ
ไม่ใช่การกำจัดเลยครับ นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลย เป้าหมายสูงสุดคือการบูรณาการ หรือ integration ครับ เราไม่ได้ฆ่ามังกร แต่เราเรียนรู้ที่จะขี่มัน เราไม่ได้กำจัดเงาทิ้งไป แต่เราโอบรับมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา เรียนรู้ที่จะใช้พลังของมันในทางที่สร้างสรรค์ เพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ไม่ใช่แค่ครึ่งครึ่งๆกลางๆ เหมือนที่เคยเป็น
กระบวนการนี้ในทางจิตวิทยาของยุงเรียกว่า individuation ใช่ไหมคะ ที่หมายถึงการเติบโตเป็นตัวของตัวเองที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ Individuation คือการเดินทางเพื่อเป็นปัจเจกบุคคลที่สมบูรณ์ ไม่ได้ถูกหลอมรวมไปกับความคิดของคนอื่น และการเผชิญหน้ากับเงา คือบททดสอบที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในการเดินทางนี้ ผลลัพธ์ของมันคือการที่เราจะพึ่งพาตัวเองได้จากภายใน หรือ self reliance ไม่ต้องวิ่งหาการยอมรับจากภายนอกอีกต่อไป
อืม
เราจะปลดแอกตัวเองจากความคาดหวังของอีโก้ มีชีวิตที่จริงและเป็นของแท้มากขึ้น ความขัดแย้งในใจจะลดลง และชีวิตจะพบกับความสมดุลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการเดินทางที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ได้ว่า การที่เราได้เรียนรู้ว่าทุกคนมีเงา และเงาไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป มันเป็นส่วนหนึ่งของเราที่แค่รอการยอมรับ มันมักจะแสดงตัวผ่านการฉายภาพไปยังผู้อื่น และการหันกลับมาทำงานกับมัน ไม่ใช่เพื่อกำจัด แต่เพื่อบูรณาการให้เรากลายเป็นคนที่สมบูรณ์และใช้ชีวิตได้อย่างเป็นของแท้มากขึ้น
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมครับ มันคือการเดินทางกลับบ้าน คือการต้อนรับทุกส่วนของตัวตนกลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง ไม่ว่าส่วนนั้นจะเคยถูกผลักไสหรือซ่อนไว้ลึกแค่ไหนก็ตาม
ก่อนจะจากกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนขบคิดเพื่อการสำรวจต่อยอดค่ะ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดคือเงาในใจของแต่ละคน แต่ถ้าเราลองมองภาพที่ใหญ่ขึ้นล่ะคะ สังคมหรือแม้แต่ประเทศชาติ ก็มีเงาของตัวเองเช่นกัน ส่วนที่เราไม่อยากยอมรับในประวัติศาสตร์ หรือค่านิยมที่เราปฏิเสธ แต่ยังคงแฝงตัวอยู่ในวัฒนธรรมของเราคำถามที่น่าขบคิดก็คือ การที่แต่ละคนหันมาเผชิญหน้ากับเงาของตัวเอง จะส่งผลต่อการเยียวยาเงาของส่วนรวมได้อย่างไรคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ